ระบบศัลยแพทย์ในยุคสิ้นโลก ตอนที่ สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบ เปิดมาตอน สี่สิบเอ็ด นี่คือปมมาเลยนะ ไอความฝันเรื่องต้นไม้เหี่ยวๆ ของกูจวินน่ะ
อืม มันไม่ใช่แค่ฝันธรรมดาไง แต่มันดันเป็นลิงก์กับเคสคนไข้ที่ร่างกายผิดรูป อันนี้คือแบบสัญญาณมาละว่าเรื่องมันต้องมีอะไรมากกว่าแค่เรื่องในโรงพยาบาลแน่
ใช่ใช่ แล้วพอกูจวินลองไปหาข้อมูลดูนะ ก็เจอไอ้ต้นไทรพันปีที่หมู่บ้านกูหลง เมืองตงโจว
ๆ ภาพตรงกับฝันเป๊ะเลยไง ประเด็นคือหมู่บ้านเนี้ยมันลึกลับมาก ข้อมูลน้อย เหมือนถูกตัดขาดเลยอะ
เหมือนมีคนจงใจปิดข่าวอะไรบางอย่างไว้อะ แล้วที่น่าสงสัยกว่านั้นคือ กูจวินดันจำหน้าคนในข่าวได้ เป็นผอเขตท่องเที่ยว
อืม แต่เขาก็ยังลังเลนิดๆนะ ไม่ได้บุกไปทันที อันนี้ดีนะที่ตัวเอกไม่ได้หุนหันพลันแล่น
ใช่ มีความกลัว กลัวเป็นกับดักอะไรอย่างนี้มันก็สมเหตุสมผล
แต่ยังไม่ทันได้พูดอะไรเลยนะ มีเงาตะคุ่มๆมาแตะไหล่ปั๊บ สายตัด โห บรรยากาศตอนนั้นคือระทึกสุดๆอะ
ชัดเลยว่าโดนจับตามองอยู่จริงๆ แล้วคนที่มาก็คือชายหัวแบน
ตัวละครใหม่ที่โผล่มาแบบรู้เรื่องกูจวินหมดเลย อ้างว่าเป็นพนักงานต้อนรับ แต่คำพูดนี้คือขู่ชัดๆ
ใช่พูดเรื่องอันตรายเรื่องคนที่กูจวินสู้ไม่ได้ อารมณ์แบบจากสืบสวนกลายเป็น thriller เลย
แล้วประเด็นที่มาหาก็ไม่ใช่เรื่องมือถือของหลี่เย่รุ่ยด้วยนะ แต่มาทวงเอกสาร
เอกสารที่พ่อแม่กูจวินเอาไปจากบริษัทไล่เฉิงเทคโนโลยี โอ้โห องค์กรลึกลับมาอีกแล้ว เชื่อมกับอดีตเต็มๆ
กูจวินคือไม่รู้เรื่องเลยนะ แต่ภาพจำเกี่ยวกับพ่อแม่ที่เป็นนักวิจัยทะเล แล้วก็เหมือนเตรียมตัวรับมืออะไรสักอย่างก่อนหายตัวไป มันก็แวบเข้ามา
ตรงนี้เขียนดีนะ สร้างปมให้ตัวเอกอยากรู้ความจริงเรื่องพ่อแม่มากขึ้นไปอีก กูจวินก็เลยต้องด้นสดไปก่อน
แกล้งโวยวายเรื่องอุบัติเหตุพ่อแม่ไง เพื่อดูท่าทีไอ้ข่ายหัวแบน
ซึ่งมันก็ตอบแบบกวนๆอีกว่าบริษัทไม่ได้ฆ่า แต่ก็ไม่ยอมบอกอะไรเพิ่ม สรุปคือไล่เชิงน่าจะจับตากูจวินมานานแล้วแหละ
ใช่ แต่ทำไมเพิ่งมาตอนนี้ อันนี้น่าคิด
พอกลับหอ กูจวินก็เครียดหนักเลยทั้งเรื่องเอกสารทั้งเรื่องความปลอดภัยตัวเอง คิดไปถึงขั้นจะไปซื้อไม้เบสบอลมาป้องกันตัวเลยนะ
แต่ดันไปรู้ว่าหวังรอดเซียงมีคาราเต้สายดำซะก่อน เกือบไปพึ่งผิดคนแล้วไหมล่ะฮะ
จังหวะซิทคอมนิดๆ แต่เรื่องมันก็ dark ต่อ คือการแข่ง Frontier Cup มันถูกเลื่อนให้เร็วขึ้น
เออ บรรยากาศมันดูแปลกๆ เร่งรีบ แล้วก็มาตรการคุมเข้มมาก ห้ามเอามือถือเข้าอีก
กูจินก็ต้องจำใจฝากมือถือไว้ข้างนอก แล้วกูจวินจะเอายังไงต่อ
ช่วยกดติดตามและกดไลค์หากเพื่อนๆชอบเนื้อหานี้